คำว่าครูนี่มันยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วสังคมก็คาดหวังจากครูมาก ทำไมเราไม่ไปพัฒนาครู เพราะการพัฒนาครูส่งผลถึงการพัฒนาของเด็กๆด้วย จิมมี่เลยมาตั้งต้นคำว่าพัฒนา แปลว่าเรากำลังคิดว่าครูต้องการการพัฒนา แต่จริงๆแล้วครูก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ถ้าสามารถดำรงตนเป็นมนุษย์หนึ่งคน ที่เห็นเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นมนุษย์อีกหนึ่งคน ที่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเกิดมาทีหลัง แต่ไม่ได้แปลว่าความมีคุณค่าในชีวิตมนุษย์ของเขาไม่เท่าเรา ไม่เท่าครู หรือว่าไม่เท่ากับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นบางทีครูก็อาจจะต้องมี mindset ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เท่ากันก่อนนะคะ มีศักยภาพในตัวตนของทุกคนเนี่ยอยู่เท่าๆกัน เพียงแต่บางครั้งเนี่ยโอกาสของเด็กๆอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาเจริญเติบโตความสามารถบางส่วนเท่ากับเด็กอีกคนนึง เพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะเอาหลักสูตรของโรงเรียนของห้องเรียนของชั้นเรียนไปตัดสินความดีงาม ความเก่งหรือความไม่เก่งของเด็ก อาจจะตัดสินด้วยอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะการตัดสินว่าอะไรสูงกว่าอะไรอ่ะแปลว่าเรากำลังทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของเด็กๆ อันที่สองคือถ้าวันนี้เราในฐานะเป็นครูแล้วมีมาตรฐานการเรียนรู้ที่คาดหวังว่าเด็กจะต้องเก่งอะไรทำคะแนนได้เท่าไหร่หรือจะต้องแสดงพฤติกรรมหรืออุปนิสัยอะไรออกมาเนี่ยให้เชื่อเถอะว่าณขณะที่เด็กเป็นแบบนั้นน่ะเขามีต้นทุนมีทรัพยากรอยู่เท่านั้นเขาจึงแสดงออกมาได้เท่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเติบโตไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเรามี mindset มีวิธีคิดแบบนี้เราจะสามารถเฝ้ารอแล้วชื่นชมกับการเติบโตของเด็กๆที่ค่อยๆเบ่งบานขึ้นมานี่คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของมนุษย์หนึ่งคนเด็กๆนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนของเราอ่ะแต่ละคนจะเบิกบานเติบโตไม่เท่ากันครูก็จะสามารถที่จะ enjoy จะเห็นความสวยงามของเด็กแต่ละคนที่เติบโตมาเป็นเหมือนดอกไม้แต่ละดอกในห้องเรียนที่ไม่เหมือนกัน มันน่าจะเป็นความสุขของคุณครูด้วยนะคะ Mindset ข้อที่สามก็คือให้เชื่อเถอะว่าเด็กๆทุกคนอ่ะเขาเปลี่ยนแปลงเติบโตได้ทุกคนไม่มีใครที่จะดำรงชีวิตหรือว่ามีศักยภาพอยู่เท่าเดิมตลอดไป แล้วข้อสี่ไม่ว่าครูจะมุ่งหน้าใช้วิธีการหล่อหลอมอดทนเชื่อมโยงให้เขาไปเรียนรู้อะไรต่ออะไรแล้วถ้าเด็กยังไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แบบที่คุณครูคาดหวัง ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณครูล้มเหลวในการพัฒนาเด็กๆหรือว่าช่วยให้เด็กๆเดินชีวิตของเขาต่อไปข้างหน้าได้อะค่ะถ้าคุณครูสามารถเชื่อได้ว่าทุกสิ่งที่ทำไปอะมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่บางครั้งก็อาจจะได้ผลบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ผลเราก็มีอีกตั้งหลายหลายวิธีในโลกนี้ที่จะทำให้เด็กเติบโตไปได้ในแบบของเขาในศักยภาพของเขาในความพร้อมของเขาในสิ่งที่เขาเติบโตมาพอเราไม่ได้เรียกตัวเองว่าเราพัฒนาเด็กหรือดูแลเด็กแบบล้มเหลวเราก็จะไม่หงุดหงิดในใจของเราก็จะไม่ต้องแสดงพฤติกรรมอะไรที่ปกป้องตัวเองให้เป็นผู้ถูกอยู่เสมอหรือว่าไม่ต้องพิสูจน์ด้วยซ้ำไปว่าเป็นครูที่เก่งที่ยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราเป็นครูอะค่ะ เราก็มาดำรงตนอยู่กับเด็กๆ เพื่อจะหล่อหลอม แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมเดินทางให้เด็กๆเติบโต ไม่ใช่เราต้องเติบโตนะคะ เราอยู่ตรงนี้ในหน้าที่ของครูเพื่อให้เด็กๆเติบโต เราจึงไม่ต้องคาดหวังอะไรในผลงานของเรา หน้าที่ของเราที่จะเบิกบานชื่นชมและใช้ชีวิตการเป็นครูอย่างมีความสุข น่าจะเป็นการที่เห็นเด็กๆของเราเติบโต อยู่ในสายตาของเราตลอดชีวิตการทำงานของการเป็นครูค่ะขอให้คุณครูทุกคนมีความสุขกับการอยู่กับเด็กๆ และทำให้เด็กๆเติบโตไปเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะคะ